สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเจาะลึกนะคะ ของผลิตภัณฑ์แบรนด์ของ iSlender นะคะว่า แบรนด์ผลิตภัณฑ์เนี่ยต่างๆ มีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ตัวไหนดีตัวไหนเด่นบ้างนะคะ เดี๋ยวเอาเริ่มต้นจากผิวขาวก่อนดีกว่า ตัวนี้นะคะ ตัวผิวขาวไอกลูตาไทโอนนะคะของ iSlender นะคะ ที่ เบนซ์ขายอยู่ก็จะมีส่วนประกอบนะคะ ไอกลูตาไทโอนนะคะ สารสกัดเกากี้กรดอัลฟาไลโปอิก แคลเซียม เบต้าแคโรทีน สารสกัดเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเปลือกสนนะคะ วิตามิน E แล้วก็วิตามิน E5 แล้วก็นิโค อุ้ยหลายหลายมากหลายตัวมากจริงๆอะค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยดูก่อนอะบอกก็บอกไม่ถูกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตนี่ไหมคะ แล้วก็อย.นะคะ แล้วก็สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน แล้วก็มีโรงงานที่ผลิตแล้วก็ราคาหน้ากล่อง เห็นแล้วป่ะเอ่ย ในหนึ่งกล่องจะทานได้1เดือนนะคะ ทานเพียงแค่วันละ1-2 เม็ดก่อนนอน ในบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะทานได้1เดือนนะคะ จะมี30แคปซูลเนาะ แล้วก็ทานแค่วันละครั้งเดียว แล้วก็ สำหรับคนที่ผิวคล้ำมาก ผิวแห้งเสีย หรือว่าตากแดดจนตัวผิวดำคล้ำ หรือว่าลดริ้วรอยฝ้ากระเหี่ยวย่นเนี่ยค่ะ จะช่วยได้ แต่ว่า ของเราเนี่ยผ่านอย.ปลอดภัยเวลาทานเนี่ย ก็แนะนำให้ทานต่อเนื่อง 1-2 เดือนขึ้นไปจะช่วยเห็นผลอย่างที่พอพึงพอใจนะคะ แล้วก็เมื่อหยุดทานแล้วก็จะไม่กลับมาดำคล้ำแล้วก็ไม่มีสารก่อมะเร็งด้วยปลอดภัยด้วย แล้วก็ราคาหน้ากล่องอยู่ที่ 1,290 บาท นี่นะคะ แต่ว่าเบนจะขายอยู่ที่เพียงแค่ 850 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งด้วย นะคะ แล้วก็ จริงๆในแผงเนี่ยเบนก็ทานเองอยู่ตัวเนี้ยจะหน้าแผงก็จะมีคำว่าไอโกตาไทโอนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เม็ดจะเป็นแคปซูลสีขาว ตัวนี้อย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ ข้างหลังก็จะมีเขียนว่าไอกลูตาไทโอน เห็นไหมคะวันเดือนปี นะ ปลอดภัยทานได้แล้วก็ เดี๋ยวจะอธิบายไปเลยรอบเดียวแล้วกันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่2จะเป็นตัวที่ดังมากเกี่ยวกับการลดน้ำหนักลดน้ำหนักเนี่ยจะดีมากสำหรับคนที่เป็นคุณแม่หลังคลอด คนที่ระบบการเผาผลาญช้า คนที่เซลลูไลท์ต้นแขนต้นขา แล้วคนที่ทานเก่ง แล้วคนที่ทานลดความอ้วนมาก่อนแล้วรู้สึกลดน้ำหนักยาก แล้วก็มีไขมันหน้าท้องใหญ่ ต้นแขนต้นขาใหญ่นะคะ แล้วก็อึดอัดเนี่ย แล้วก็ ท้อแท้มากไม่รู้จะทานตัวไหนดี ก็ให้ทานเป็นเซตนี้ค่ะ เป็นเซตนี้นะคะ เป็นเซต ไออะแคนาทีนพลัส นี่นะคะ พร้อมกับไอพลัสซี เห็นไหมเอ่ย นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอย.ด้านหลังเหมือนกัน แล้วก็มีส่วนประกอบ นี่ ส่วนประกอบอยู่ด้านหลัง นะคะ จะมีแบบสารสกัดจากถั่วขาว ไคโตซาน แอลคานาทีน สารสกัดจากพริก สารสกัดจากเมล็ดกาแฟ ไม่คั่วสกัดคาเฟอีนออกนะคะ แล้วก็ โครเมียม มันมีหลายตัวมากค่ะแล้วก็มีราคาหน้ากล่องเท่ากันแล้วก็มีโรงงานที่ผลิตนะคะแล้วก็มีอย.แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ตัวนี้จะมีดีท็อกตัวเด่นเขาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นล็อตใหม่ของวันที่18เดือน10เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับจะช่วยเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญโดยตรงเลยแล้วก็ ให้ทาน2ตัวนี้เพราะว่ามันจะเข้าปรับสมดุลเพราะว่าจะมีดีท็อกปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็ทำให้เกี่ยวกับเวลาทานเนี่ย จะไม่โยโย่ด้วยแล้วก็จะค่อยๆ burn พวกไขมันเก่าแล้วข้อเด่นของเขาเนี่ยอย่างแรกเลยลดความอยากอาหารอย่างที่2เนี่ยดักจับไขมันใหม่ที่คุณทานในแต่ละวันแล้วก็ดึงไขมันเก่าที่สะสมในเซลลูไลท์นะคะดึงออกมาใช้แล้วก็ไม่ลดน้ำหนักได้ไวแล้วก็ไม่เหี่ยวไม่โทรมด้วยแล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.นะคะแล้วก็ไม่มีอาการมึนหัวปวดศีรษะหรือว่าคอแห้งแล้วก็นอนหลับเป็นปกติในบรรจุภัณฑ์1กล่องจะมีอยู่30แคปซูลนะคะก็คือจะทานได้1เดือน แล้วก็ สตรีมีครรภ์คนที่เป็นไทรอยด์เป็นโรคมะเร็งหรือว่าเป็นโรคต่างๆที่ไม่สบายเนี่ยควรจะสอบถามก่อนเวลาจะสั่งซื้อนะคะเพราะว่าเราสามารถจะได้บอกว่าคุณควรทานหรือไม่ควรทานดีกว่าอย่าทานซีซัวนะคะเพราะว่า ให้คุณไปรักษาโรคให้หายก่อนแล้วค่อยมาทานอาหารเสริมดีกว่าแล้วก็ ปลอดภัยผ่านอย.มีโรงงานอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะไม่ยุ่งยากเวลาทานไม่ต้องทานทุกมื้อก็คือตัวนี้จะทานเป็นก่อนอาหารเที่ยง30นาทีนะคะทานตัว I-Carnitine Plus ตัว I Plus C เนี่ยทานพร้อมกันอย่างละ1เม็ดก่อนอาหารเที่ยง30นาทีแล้วก็ดื่มน้ำถึง2แก้วให้เราดื่มน้ำถึง2แก้วเนี่ยมันจะได้ช่วย ขับทางปัสสาวะออกไปแล้วก็ทางเหงื่อด้วยแล้วเราจะได้ไม่รู้สึกเพลียด้วยค่ะเพราะว่าตัวนี้จะดีแล้วก็ทานอย่างปลอดภัยแล้วตัวนี้จะช่วยกับ burn แล้วก็เผาผลาญคนที่มีหน้าท้องต้นแขนต้นขาใหญ่เนี่ยแล้วก็ลดน้ำหนักยากเนี่ย จัดไปเลยค่ะแต่ถ้าเป็นคนที่หยิ่นมากเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีอะไรบ้าง ของในตัวนี้ก็ จะเป็นฟลอยด์แล้วก็มีบอกเหมือนกันนะคะอย่างตัวไอคานาทีนเนี่ย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกันก็จะเขียนบอกว่าไอคานาทีนมีวันเดือนปีแล้วก็จะมี อันนี้คือของที่กินเองนะคะ แล้วก็อย่างตัวไอพาซีตัวนี้จะมีพวกเกี่ยวกับสุขภาพดีอะค่ะแล้วก็ดีท็อกด้วยลดน้ำหนักด้วยแต่ว่าลดน้ำหนักเบาๆก็เลยแนะนำให้ทานเป็นเซตคู่ตัวนี้พร้อมกันเลยจะดีกว่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เม็ดสีเหลือง น้ำตาลตัวนี้นะคะ ทานง่ายตัวนี้ไม่ใช่เม็ดแคปซูลตัวนี้จะเป็นเหมือนเม็ด ผงบุอัดอะค่ะ ทานง่ายแล้วก็ อีกกรณีหนึ่งเลยถ้ารู้สึกว่า ตัวเองเป็นคนที่ทานเก่งมากแล้วก็ปราบเซียนลดน้ำหนักยากมากจริงๆแนะนำให้ทานเป็นตัวนี้เสริมไปเป็นตัว ID Cylinder นะคะตัวนี้ให้ทานเป็นก่อนอาหารเย็นทานแค่1เม็ดนะคะก่อนอาหารเย็น30นาทีแล้วก็ดื่มน้ำถึง2แก้ว ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ จะมีเหมือนสาหร่ายนะคะ เป็นตัวนี้ แล้วก็มีอย.มีส่วนประกอบด้านหลังเหมือนกัน มีสารสกัดจากใบชาเขียว สารสกัดส้มแขก สารสกัดถั่วขาว ไคโตซานนะคะ L-Carnitine โครเมียมนะคะ มีเหมือนกัน แล้วก็วัน1ปีนะคะ แล้วก็ราคาหน้ากล่องที่1,290แต่เป็นขายเนี่ยทั้งหมดเนี่ย อยู่ที่ rate ราคาเดียวกัน 850 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.สำหรับคนที่ อ้วนมากต้องการลดน้ำหนักเป็น 10 กิโลเนี่ย แนะนำให้ทานเป็น 3 ตัวนี้ไปเลย แต่ถ้าลดแค่แบบเดือนนึง หรือว่าประมาณเดือนนึงประมาณสัก 4 กิโล 5 กิโลก็ทานตัวนี้ก็ได้ แต่ตัวนี้แนะนำให้ทานเสริมเป็นตอนเย็นไปดีจะดีกว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองลดน้ำหนักยากจริงๆนะคะ แนะนำให้ทานตัวนี้ แต่ถ้าปกติแค่เซตนี้ตัวเดียวก็อยู่แล้วค่ะ อันนี้สำหรับเป็นตัวเสริมสำหรับปราบเซียนสำหรับคนที่ลงยากจริงๆแนะนำเพราะว่าแต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงเดือนแรกเนี่ยที่ทานผลิตภัณฑ์อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม รู้สึกน้ำหนักลงช้า รู้สึก firm ช้าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยยาตัวนี้จะเข้าปรับสมดุลในร่างกายจะมีท็อกแล้วก็ช่วยดึงเซลลูไลท์ไขมันเก่าก็เหมือนเราค่ะ เวลาที่เราอ้วนเนี่ยเรายังต้องใช้เวลานานกว่าถึงจะอ้วนได้ แต่เวลาพอ burn ไขมันเก่าสะสมเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันในการที่ burn เอาไขมันเก่าออกทีละช่วงทีละจุดอะค่ะ เพราะว่า มันไม่ใช่ยาแล้วก็มีผลข้างเคียงไม่เหมือนยาค่ะ เพราะนี่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมแล้วก็ปลอดภัยด้วย แล้วก็แนะนำให้ทานต่อเนื่อง พอทานเซตเนี้ยต่อเนื่องในเดือนที่2จะรู้สึกว่าลดน้ำหนักได้ไวขึ้น แล้วก็ firm แล้วก็ burn ขึ้น แล้วก็ต้นแขนต้นขาก็ลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็ไม่เหี่ยวไม่โทรมเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ใจสั่นปลอดภัยการันตี เพราะว่าทานเอง แล้วก็แนะนำว่าสมมุติถ้าเราเป็นคนที่ทานมื้อเที่ยง น้อยกว่ามื้อเย็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เราเปลี่ยนตัวเนี้ยไปทานเป็นก่อนอาหารเย็นแทนก็ได้ เลือกเอาในหนึ่งมื้อค่ะที่เราคิดว่าเราทานเยอะนะคะ แล้วก็ อย่างวันเนี้ยเดี๋ยวเป็นจะต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนแหละ ก็ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงเนาะ เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ย ก็เอาตัว L-Carnitine นะคะ ตัวอากาซีเนี่ยกินอย่างละเม็ดก่อน เพราะเราขายเองเราก็กินเองแล้วเราก็อยากจะแบบ เราต้องทดลองเองก่อนเราถึงจะบอกว่ามีอาการข้างเคียงหรือปวดหัวไหม เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันดีจริง แล้วก็ถึงจะมาบอกต่อค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ ทานง่ายมาก แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อ้วนลดน้ำหนักตัวยากท้อแท้ทานมาแล้วผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่บางคนก็ผิวดำคล้ำ มีริ้วรอยเนี่ย ก็แนะนำว่า ให้โอกาสไอซ์เลนเดอร์ได้ตอบโจทย์ แล้วก็ ให้ช่วยให้คุณอ่ะพบลดน้ำหนักแล้วก็ผิวขาวได้อย่างสมใจด้วยแล้วกันนะคะ ก็ยังไงถ้าจะติดต่อสอบถามก็มาได้ที่ 0846697896 0846697896 Line เบนซี่23 BENZEY 23 BENZEY 23 นะคะ Line แล้วก็ Facebook ได้ที่ Benzy Islender BENZEY แล้วก็ ISLENDR นะคะ Benzy Islender ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็มีปัญหาสอบถาม สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ของ Islender ของเรา ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ยังไงก็เป็น กำลังใจให้กับทุกท่าน แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วกันค่ะ ขอให้สมหวังทุกสิ่งอย่างนะคะ ในวันใกล้วันปีใหม่นี้ด้วยเนาะ แล้วก็ใกล้วันพ่อด้วยก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆแล้วกัน ขอบคุณมากค่ะ